อ่ะสวัสดีนะครับผม <coughs> เดี๋ยววันนี้นะครับมีลูกค้านะครับ นี่นำเครื่อง et95 นะครับ ก็ทีมงานเสี่ยหม่ำนะครับนี่ อยู่ <laughs> ที่ไหนนะ ชื่อบึงโพ บึงโพนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็
อยู่ห่างจากอู่ประมาณ10 โล
ห่างจากอู่ประมาณ10 โลนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอามา up เป็น105นะครับ อันนี้ทำ เต็มตัวนะครับ คือมือหมุนหน้านะครับ มือหมุนหน้า
ขวัญใจชาวนาเสี่ยหม่ำ
ทำสีนะครับ ก็ step ผมเลยนะครับ คือ พะเวียงแท้นะครับ ลูกปลอกแหวนแท้ แต่ ฝาสูบนะครับ ลูกปั๊มหัวฉีดนะครับ ก้านลูก balance นะครับ ใช้เป็นของ NLR ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตรื้อเลยนะครับ ตัวนี้จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ โอเคครับผม ครับก็สำหรับเครื่อง ET นะครับ ที่ว่า up เป็น105นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ สีก็พ่นแล้วแต่ อากาศไม่ค่อยเป็นใจนะครับดูนะครับ นี่นะครับฝนตกโอ้โห แล้วพวกนี้นะครับ พ่นอากาศชื้นไม่ค่อยได้นะครับ พออากาศชื้นปุ๊บเนี่ย มันสีมันด้านนะครับ เอาแตกหมดตั้งบ้าง ไม้กูเนี่ย ก็ดีเลยเฮ้ย โอ้โห ไม่ คลิปนะครับนี่แม่เนียนจริงๆแม่ไอ้น้อง <laughs> อ่ะนะครับ ก็ เดี๋ยว อะไรนะครับ ก็ตาม step เลยนะครับ ก็เป็นแท้นะครับ นี่นะครับ นี่บอลแหวนแท้ RT 155นะครับ แล้วก็ข้อเหวี่ยงแท้นะครับ นี่ข้อเหวี่ยงแท้นะครับ แล้วก็ฝาสูบ ปั๊มหัวฉีดอะไร ที่เหลือนะครับ ใช้เป็นของ NLR ทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เริ่มประกอบ เลยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ สีนี่ผมไม่แน่ใจว่าถังน้ำมันนี่มันจะ พ่นได้ไหมนะครับ เพราะว่า อากาศมันชื้นนะครับเนี่ยนะครับ ดูนะครับด้านหมดเลยนะครับเมื่อคืนนะครับพ่นไว้นะครับ โอ้ยโอ้ไม่แห้งเลยเนี่ย
ไหนไหน
เนี่ยมือรวบติดมือเลยเนี่ย
นี่ไอ้นี่พ่นมาซ้ำไว้เนี่ย
ที่ไหนอ่ะ
นี่เนี่ยอีฝาครอบ
โอ้โห
บูทอ่ะ
<laughs>
พ่นซ้ำไม่เช่า
ทำมากระสีจุดีเนี่ย
ไอ้ฝายัง
มันฝ้า
แดดไม่มี
อ่ะปล่อยไปก่อนสีอ่ะเดี๋ยวสาดทีเดียวใส่ประกอบไปก่อน มันจะมีปัญหาถังน้ำมันนี่แหละ ถอดด่างมาสุเรศเลยละ ต่อยพ่นใต้ดินซะบ้างดูแล้วเนี่ยอะ
ฮะ
เอาห้องใต้ดินพ่น นะแล้วก็จุดไฟข้างในด้วย
จุดไฟอุ่น
ควันเยอะๆหน่อย
เนี่ยตู้ยิงซ้ายเนี่ยจุดอุ่นไว้ข้างล่าง
อ่ะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกพักหนึ่งนะครับผม นะครับตอนนี้ก็ ใส่เฟืองหมดแล้วนะครับนี่นะครับ เฟืองใหม่นะครับ ภายในก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไล่ mark ดูอีกทีนะ ตัวสูบขึ้นสุดแล้วก็โหนกหันไปไหนดูเลย ตอนนี้เดี๋ยวกำลังใส่ฝาข้างนะครับนี่เดี๋ยวก็จะประกอบเลยนะครับตัวนี้กะให้เสร็จวันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเจ้าของได้ไปใช้ยำนานะครับทดลองนะครับ ตอนนี้ก็ ชุดถังนะครับอันนี้กำลังพ่นรองพื้นนะครับ นี่นะครับก็โมเล่นี่พ่นเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะเริ่มมาประกอบเลยนะครับโอเคนะครับผม นะครับก็ตอนนี้นะครับ ปิดฝาสูบแล้วนะครับก่อนนี้ นี่ ชุดกรองอากาศแบบไส้กรองเหล็กมีของแท้นะครับ จัดไป ของแท้ก็ เดี๋ยวฝาหน้านะครับนี่ก็ปิดเรียบร้อยนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเหลือใส่ถังน้ำมันก็ ฮะ ขาวแดงไง นี่นะครับสีถัง ขาวแดงนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้ยังพ่นไม่เสร็จไม่อะไรนะครับ <laughs> ไอ้น้องพ่น ดีนะครับวันนี้มีแดดให้พ่นสีนะครับเพราะว่าเมื่อวานเป็นอาทิตย์แล้วครึมอยู่นี่เองนะครับ จะทำอะไรก็ทำไม่ได้นะครับ ถุงยางถังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะน้อง ถุงยางถังใกล้หมดยัง
ยัง
ยังนะ
ข้างล่างดีสุดเลย
โอเคนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับ ก็ตอนนี้นะครับประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่อง ET95 นะครับอัพเป็น105นะครับนี่สเต็ปมือหมุนหน้านะครับยำนานะครับ ผมจะลองติดให้ดูนะครับ เอา หมุนไม่ได้รอบอีก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับสายคันเร่งมันหย่อน เราสองจูนไปยัง เดี๋ยวโดนแม่ค้าเกาะ อันนี้ผมยังไม่ได้จูนนะครับ เดี๋ยวลองพรุ่งนี้ก่อน มันรั่ว
เป็นสายนี้
อยู่จากนี้เหรอ
จากสายเนี่ยเพราะผมใส่สายนี้อาที
เปลี่ยนสายมา อ่ะโอเคนะครับก็ ถือว่าใช้ได้นะครับก็เดี๋ยวให้เจ้าของลองไป test ดูนะครับผม อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครนะครับสนใจนะครับอยากทำเครื่องนะครับ อยากจะได้ step ไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ